เกิดอะไรขึ้นคะแคมูล
ป๊า เธอดูผมเขาดิผมเขาเป็นชีโดชีเดไปหันหลังเอีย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 งให้ป๊าดูดิเนี่ย มันแดงขึ้นมาอย่างเงี้ย
เด็กจิ๋วหนูทำยังไงบอกมาสิคะ
ไหนทำยังไงบอกสิทำไมเกิดขึ้นไม่ได้ว่าแต่อยากรู้ว่าทำยังไงถึงได้เกิดขึ้น
วิ่งไปวิ่งมาอยู่เฉยๆ
วิ่งไปวิ่งมาเฮ้ยป๊าเธอดูดิมันเดมาข้างๆนี้เลยค่ะ
เมื่อกี้แม่มาจับแล้วโดนไฟดูดเป็น
เมื่อกี้เราคุณแม่ไปโดนตัวกับพิมพ์มันเปรี้ยเลยอ่ะ
ไฟช็อต มีเปลวไฟเกิดขึ้นมาเลยแม่
จริงเหรอเธอเห็นไฟเลยใช่ไหม
จริง ประกายไฟแลบเลย
เดี๋ยว
เด็กจิ๋วหนูทำยังไงลูก
แม่จับหนูได้ไหมอ่ะ
หนูเป็นมนุษย์ไฟฟ้าเหรอคะ
ถ้าจับแล้วไฟจะดูดกันไหมไหนลองแตะมือแม่
ปึ้ม
เนี่ยหนูวิ่งเล่นในนี้หนูไม่ได้เอาอะไรถูผมเหรอ เนี่ยแล้วมันแห้ง อากาศมันแห้งมากเหรอตรงนี้หรือยังไงแปลกมาก
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อหรือเขาอยู่ในบ้านน้อยสองชั้นอันนี้ เอ๊ะแปลกมากเลยอ่ะเกิดขึ้นได้ไงอ่ะ ดูดิมันชี้เด่เลยอ่ะ คือรู้ว่าถ้าเกิดอาหารแห้งมากบางทีเราไปแบบหน้าหนาวที่เมืองนอกอะไรเงี้ยมันจะมีไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นนะแต่นี่ทำไมมันขึ้นอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปถูในนี้บ้างได้ไหมอยู่ในนี้เฉยๆเหรอแล้วมันจะเป็นเหรอลูก
หมอเมื่อกี้เขานอนเมื่อกี้เขานอนเนี่ยนอนสิลูก
นอนที่ไหน
นอนในบ้านน้อยสองชั้นนะคะ
อันนั้นหนูออกมาสิมันจะหายไหมออกมาสิ เออหายแล้วนี่ไงลงเลยผมลงเลยเนี่ยดูสิอ่ะไหนลองขึ้นไปใหม่สิทำการทดลองกันเร็วลองขึ้นไปใหม่สิมันจะขึ้นอีกไหม
ไม่ขึ้นมาสิคะ
ผมจะขึ้นอีกไหม
แนวแล้ว
กลัวเหรอ กลัวไฟช็อตโอ้กลัวไฟช็อต ไม่เป็นไรไม่ช็อตหรอกมาลองดู
ไหนแคมูลขึ้นไปสิแคมูลเนี่ย
แล้วทำไม
แคมูลทำอะไร
ทดลองไฟฟ้าสถิต
ไหน
ทดลองเดี๋ยวนะไงนะเอาหัวกิ้งไปกิ้งมาเหรอ
แคมูลบ้านพัง
ได้ไหม
เดี๋ยวนี้หน่อย
เฮ้ยเด
เดี๋ยว
เลยเดเลยแคมูล
ถามนี่เมื่อกี้ตัวเองก็เด็ดจริงเหรอเด็ดจริงเหรอ
จริงแต่ไม่เยอะ
บ้าบ้าบ้า
ไม่เยอะเท่าจิ๋วอ่ะ
ฮะ
ไม่เยอะเท่าจิ๋ว
เหรอ
ต้องถูกมากกว่านี้ไหม
แล้วมัน
จิ๋วว่าหนูว่าแบบเด่มากเลยหนูเห็นไหม
เอามาลองดูไหมสนุกดีมาเร็วมาเร็ว
เมื่อกี้หนูนอนแบบนี้
ตอนนี้ลูก อ๋อมีหน้า
อ๋อดิ้นดิ้นหยิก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 อ่ะใหม่แม่มากอย่าเพิ่งมาถ่ายแม่นะ นะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เอาใส่เลย
หนูใส่พลาสติกนี้มันแบบว่าทำไฟฟ้าเสร็จได้ดีมากนะ
ไม่ปกติทำแล้วมันเป็นอ่ะปกติเป็นมาไม่ได้สังเกต
มาแคมมูลลุกมาสิคะ
เดี๋ยววะ
ดีมาก
ฮะ
ดีมาก
ไหน
เดี๋ยววะ
เด็กแต่ไม่เท่าเด็กจิ๋วนะ
เหรอ
ไหนไหนไหน มันก็เด่นะแต่ไม่มาก
อ่ะพี่มาลองใหม่เร็วแม่อยากรู้เร็ว ดูดิ อ่ะทำแบบครั้งแรกอ่ะ อ๋อต้องใส่หน้ามากๆเลยแม่ไม่ได้ใส่ขนาดนี้ อุ้ยแค่เขาขยับตัวมันก็ดังเปรี้ยแล้วอะ
เปี้ยเลยอ่ะ ไหนหันหน้าทางนี้สิคะคนเนี่ยชี้เลยแคมูลดูดิ
เมื่อกี้เยอะกว่านี้นะ
ไหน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 
ไม่ค่อยไม่
เออไม่เยอะนะไม่เยอะไม่เยอะเอามา
อ้าว ทำไมแม่ต้อง ทุ่มทุนสร้างในการทดลองขนาดนี้ อ่ะ เดไหม
ไม่เดย์ครับ มันก็เดย์นะแต่มันไม่มาก
มันไม่เท่าจิ๋วใช่ไหม
เดี๋ยวลองทีนะคะ
ไม่ลองใส่พิมพ์เขาอาบน้ำแล้วตัวเขาแห้งๆด้วยแม่ตัวแบบ ชื้นๆอยู่หรือเปล่า
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วไม่มีอีกตั้ง4ช่องนะคะช่องที่1ค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะช่องที่2ช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนค่ะช่องที่3ค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่4ค่ะ Small World นะคะ มีตั้ง4ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย